वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนมีนาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิต สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราปรารถนา คือความสุข ความสำเร็จ ทำอย่างไร สิ่งแรกที่เราต้องทำ ต้องปฏิบัติ สร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะ ในช่วงนี้มีวิกฤตมากมายที่เกิดขึ้น บนโลกของเรา เราต้องตั้งสติ มีสติในทุกสิ่ง อย่าฟุ้งซ่าน แปรปรวน มหาเทวีเข้าใจบางครั้งพูดมันง่าย แต่สิ่งที่เกิดและทำมันอาจจะยาก แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ คือตั้งสติ อย่าฟุ้งซ่าน ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกณฑ์ได้ของขวัญของมีค่า อาจจะเป็นเงิน เป็นทอง เป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งที่ดีจะมีเข้ามาในชาวราศีพิจิก แต่บางครั้งอาจจะได้แต่มันไม่ได้ดังใจ บางทีความคาดหวังของคนเรามันอาจจะสูงเกินไป เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกให้ปล่อยวาง อย่าคิดมาก อย่าฟุ้งซ่าน เพราะสิ่งที่ดีๆกำลังจะหลั่งไหล กำลังจะปรับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นบางอย่างบางสิ่งอาจจะไม่เป็นดังใจค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบอร์ เงินจากธนาคาร เงินจากการแลกเปลี่ยนในบางสิ่งบางอย่าง เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ คุณจะมีโชคดี สิ่งดีๆ การตั้งท้อง มีบุตร ข่าวดี การมั่นหมาย สิ่งที่ดีๆ จะมีเข้ามาให้กับคุณค่ะแต่ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเยอะ ได้เยอะ แต่ก็อาจจะจ่ายเยอะ ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออก คือเมื่อเรารู้ว่าเออมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เราก็พยายามที่จะประหยัด save ในสิ่งที่ควรจะ save ได้ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เกณฑ์การงานช่วงนี้จะผ่านพ้นจะคลี่คลาย จะประสบความสำเร็จค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง ทำความลับในบางสิ่งค่ะ ความรัก หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า หรือหากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ วีซ่าพาสปอร์ต หน่วยงานราชการธนาคาร ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ทุกสิ่งจะผ่านพ้นจะคลี่คลายค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางต่างประเทศ การเดินทางไกลครั้งนี้คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ การเงินได้เข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ อย่างที่มหาเดวีบอก ช่วงนี้ราศีพิจิกการเงินเข้ามือเยอะ แต่ก็อาจจะใช้จ่ายเยอะเช่นเดียวกัน และอาจจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง จะได้ทั้งโชคลาภและจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ ถ้าคุณมีสติในการใช้จ่าย คุณจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิก เรามาดูสรุปกันสำหรับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคม เกณฑ์ความรัก หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า การนอกใจ มือที่สามเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล หากใครที่ยังโสดจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ มีสติในการตัดสินใจในการคบหากับคนบางคน หรือมีสติในการที่จะมีความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินจะได้เงินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก อาจจะมี ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองหรืออาจจะได้โชคลาภก็ได้แต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นเพราะได้มาเยอะก็จ่ายเยอะแต่จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้เพราะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานเกณฑ์การงานนั้นจะผ่านพ้นจะคลี่คลายอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารเอกสารการเดินทางเอกสารการติดต่อหน่วยงานราชการธนาคารวีซ่าพาสปอร์ตคืออันนี้มหาเดวียกตัวอย่างนะคะเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์หรืออะไรต่างๆที่คุณจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันจะผ่านพ้นจะคลี่คลายจะมีนิมิตหมายใหม่ๆมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ